ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Auto Review วันนี้เราจะพาคุณออกเดินทางไกลไปไกลกว่ารถยนต์ มอเตอร์ไซค์หรือเทคโนโลยีทั่วไปเพราะวันนี้เราจะก้าวเข้าสู่โลกของ วิศวกรรมทางทหาร ที่ล้ำหน้าที่สุด นี่คือโลกของนวัตกรรมที่เปลี่ยนดุลอำนาจของโลก และดึงดูดสายตาของผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์จากทั่วทุกมุมโลก และสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ ขีปนาวุธพลังทำลายสูงจากประเทศจีน ที่ได้รับฉายาว่า นักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ขีปนาวุธ DF21 DF-21 ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธแต่มันคือ สัญลักษณ์แห่งอำนาจ ของจีนเป็นการประกาศให้โลกเห็นว่าประเทศนี้สามารถปกป้องน่านน้ำของตนเอง แสดงศักยภาพทางทหารและท้าทายอำนาจทางทะเลของประเทศมหาอำนาจอื่น ๆ ได้อย่างแท้จริง ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณเจาะลึกถึงรายละเอียดของมันทั้งหมด ตั้งแต่ต้นกำเนิดการออกแบบสมรรถนะความแม่นยำพลังการทำลายล้างไปจนถึงราคาที่แท้จริงว่ามันคุ้มค่าแค่ไหน เริ่มกันที่จุดกำเนิดของมันก่อน ขีปนาวุธ DF-21 หรือที่นาโต้เรียกว่า CSS-5 ถูกพัฒนาโดยจีนตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 ในฐานะขีปนาวุธพิสัยกลางแต่ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมามันได้ถูกพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นตระกูลขีปนาวุธที่ทรงพลังหลายรุ่น โดยเฉพาะรุ่น DF-21D ซึ่งถือเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบลำแรกของโลก ที่สามารถยิงและโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่กลางทะเลได้อย่างแม่นยำภายในระยะไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร ซึ่งนี่คือก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีที่มีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่สามารถทำได้ ลองจินตนาการดูขีปนาวุธที่ยิงออกจากแผ่นดินใหญ่ของจีน พุ่งทะยานขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง จากนั้นกลับเข้าสู่บรรยากาศอีกครั้งพร้อมระบบติดตามเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในมหาสมุทร มันสามารถพุ่งเข้าโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินได้ภายในไม่กี่นาทีด้วยความแม่นยำสูงสุด นี่คือเหตุผลที่ DF-21D ถูกเรียกว่า ตัวเปลี่ยนเกม ของสมรภูมิทางทะเลมันไม่ใช่แค่เรื่องของพลังทำลาย แต่คือการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความฉลาดและความแม่นยำในระบบเดียวกันอย่างสมบูรณ์แบบ DF-21 ใช้เชื้อเพลิงแข็งซึ่งหมายความว่ามันสามารถยิงได้ภายในเวลาอันสั้น ต่างจากขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวรุ่นเก่าที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเตรียมการ ระบบนี้ช่วยให้สามารถยิงตอบโต้ได้ทันทีที่ได้รับคำสั่ง ตัวปล่อยขีปนาวุธถูกติดตั้งบนรถบรรทุกขนาดใหญ่แบบเคลื่อนที่ได้ เทล ซึ่งทำให้ยากต่อการตรวจจับและทำลาย คุณอาจเคยเห็นภาพจากขบวนพาเหรดทางทหารของจีน ที่มีรถบรรทุกขนาดใหญ่บรรทุกหลอดขีปนาวุธเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ซึ่งความสามารถในการเคลื่อนที่แบบนี้คือข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากของจีน ด้านสมรรถนะนั้น DF-21 ถือว่ายอดเยี่ยมเกินคำบรรยายมันมีระยะยิงประมาณ 1,500-2,700 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและสามารถเดินทางด้วยความเร็วมากกว่าแมท10หรือราว 12,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหมายความว่าถ้ายิงจากจีนแผ่นดินใหญ่ มันสามารถไปถึงเป้าหมายในทะเลจีนใต้ได้ภายในไม่ถึง 10 นาทีความเร็วระดับนี้แทบไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งรับได้เลย และสิ่งที่ทำให้มันทรงพลังยิ่งขึ้นคือ ระบบนำวิถีที่ยังคงเป็นความลับของกองทัพจีน แต่เชื่อกันว่า DF-21 ใช้ระบบติดตามเป้าหมายผสมผสานระหว่างข้อมูลจากดาวเทียม เรดาร์และอาจรวมถึงระบบอินฟราเรดในระยะสุดท้ายขององค์การพุ่งเข้าโจมตี ตัวหัวรบสามารถปรับทิศทางเล็กน้อยขณะกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ เพื่อเล็งเข้าเป้าด้วยความแม่นยำระดับสูงสุด การควบคุมทิศทางแบบนี้ในความเร็วระดับเหนือเสียงถือว่ายากมาก และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากขีปนาวุธทั่วๆไป ในแง่ของพลังทำลาย DF-21 สามารถติดตั้งหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ หัวรบธรรมดามีพลังเพียงพอที่จะทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่หรือฐานทัพหลักได้ในการยิงเพียงครั้งเดียว ส่วนหัวรบนิวเคลียร์นั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะมันสามารถสร้างความเสียหายรุนแรงในวงกว้างถึงขั้นทำลายกองเรือทั้งหมดหรือฐานทัพชายฝั่งได้ภายในเสี้ยววินาที เมื่อพูดถึงเรื่องราคาแม้รัฐบาลจีนจะไม่เปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่ผู้เชี่ยวชาญทางทหารคาดว่าราคาต่อขีปนาวุธหนึ่งลูกพร้อมระบบปล่อยและนำวิถีนั้นอาจอยู่ที่ประมาณ 10-15 ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับราคาเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐที่มีมูลค่ากว่า 13,000 ล้านดอลลาร์แล้วขีปนาวุธ DF-21 ถือว่ามีความคุ้มค่าทางยุทธศาสตร์สูงมาก ใช้เงินเพียงไม่กี่ล้านแต่สามารถทำลายสิ่งที่มีค่าหลายพันล้านได้ในพริบตา ในเชิงกลยุทธ์ DF-21 คือหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ ป้องกันน่านน้ำของจีน โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทและความตึงเครียดระหว่างประเทศอยู่เสมอ การมีอยู่ของ DF-21 ทำให้เรือรบขนาดใหญ่ของมหาอำนาจต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะเข้ามาใกล้ เพราะเพียงแค่ก้าวเข้ามาในรัศมีของมันก็อาจกลายเป็นเป้าหมายได้ทันที นี่คือสิ่งที่เรียกว่า อาวุธยับยั้งการเข้าถึงพื้นที่ หรือ Area Denial Weapon ที่สามารถป้องปรามศัตรูไม่ให้เข้าใกล้พื้นที่ยุทธศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ DF-21 ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของจีน จากเดิมที่เคยพึ่งพาเทคโนโลยีของต่างชาติในยุค 1980 จนวันนี้จีนสามารถพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธขั้นสูงได้ด้วยตนเอง ทั้งระบบขับเคลื่อนดาวเทียมและเรดาร์ที่ทำงานประสานกันอย่างลงตัว DF-21D จึงไม่ใช่เพียงอาวุธแต่มันคือ สัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติ ในมุมมองด้านการใช้งานจริง DF-21 ทำงานร่วมกับเครือข่ายเรดาร์ดาวเทียมตรวจการและศูนย์ควบคุมสั่งการที่ครอบคลุมทะเลกว้างหลายพันกิโลเมตร ระบบเหล่านี้ช่วยให้จีนสามารถติดตามตำแหน่งของเรือรบศัตรูได้แบบเรียลไทม์และสั่งการยิงได้อย่างแม่นยำ เรียกได้ว่าขีปนาวุธนี้ไม่ได้ทำงานเพียงลำพัง แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันระดับชาติที่ทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาด แม้ยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการว่าขีปนาวุธ DF-21D เคยถูกทดสอบยิงใส่เป้าหมายเคลื่อนที่จริงหรือไม่ แต่มีรายงานจากหลายแหล่งระบุว่าผลการทดสอบในสถานการณ์จำลองนั้นสามารถทำได้อย่างแม่นยำสูงมาก ยิงพลาดจากเป้าเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น หากเป็นจริงนี่คือระดับความแม่นยำที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง ในด้านการเคลื่อนที่รถปล่อยขีปนาวุธของ DF-21 เป็นรถบรรทุกแบบ 8 ล้อขนาดใหญ่สามารถวิ่งบนถนนหลวงหรือพื้นที่ครุขระได้ และสามารถหยุดยิงแล้วเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ยากต่อการตรวจจับหรือโจมตีตอบโต้ ขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งอย่าง DF-21 ยังมีข้อดีเรื่องการบำรุงรักษาน้อย อายุการใช้งานยาวนานและพร้อมยิงได้ทันทีนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้มันกลายเป็นอาวุธหลักของกองกำลังจรวดแห่งประชาชนจีนในปัจจุบัน เมื่อ DF-21 ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะมันได้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในแวดวงการทหารทั่วโลก โดยเฉพาะกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาที่ต้องทบทวนกลยุทธ์การใช้งานเรือบรรทุกเครื่องบินใหม่ทั้งหมด เพราะเดิมทีเรือเหล่านี้ถือเป็น ราชาแห่งทะเล แต่เพียงแค่มีขีปนาวุธ DF-21D อยู่ในสมการทุกอย่างก็เปลี่ยนไป DF-21 จึงเป็นมากกว่าขีปนาวุธมันคือ จิตวิทยาทางการทหาร ที่สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับคู่แข่ง มันทำให้สงครามยุคใหม่ไม่ได้อยู่ที่จำนวนกำลังพลหรือขนาดกองทัพอีกต่อไป แต่อยู่ที่ความแม่นยำความเร็วและปัญญา แม้จะยังมีคำถามว่าขีปนาวุธนี้จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมที่ถูกรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือไม่ แต่สิ่งที่แน่นอนคือการมีอยู่ของมันได้เปลี่ยนวิธีคิดของโลกเกี่ยวกับสงครามทางทะเลไปตลอดกาล จีนไม่เคยส่งออก DF-21 ให้กับประเทศอื่นเนื่องจากถือเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ระดับสูงสุดของประเทศ และเชื่อกันว่ามีจำนวนประจำการอยู่หลายร้อยลูกในพื้นที่ต่างๆของจีนพร้อมใช้งานได้ทุกเมื่อหากเกิดเหตุจำเป็น รูปลักษณ์ของมันก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน ตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ 10.7 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว 1 เมตร และน้ำหนักกว่า 14 ตันถูกติดตั้งบนรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้แข็งแรงและมีความมั่นคงสูง ทุกองค์ประกอบตั้งแต่ระบบยกแนวตั้งไปจนถึงล้อขนาดยักษ์ล้วนแสดงให้เห็นถึงวิศวกรรมที่ซับซ้อนและพิถีพิถันอย่างยิ่ง หากจะสรุปให้เข้าใจง่าย DF-21 คืออาวุธที่ให้จีนสามารถควบคุมน่านน้ำรอบประเทศได้โดยไม่ต้องส่งเรือออกไปสู้ มันคือโล่ที่มองไม่เห็นและหอกที่ไม่มีใครอยากเจอ มันบังคับให้ประเทศคู่แข่งต้องคิดซ้ำก่อนจะเข้ามาใกล้ ในมุมของความคุ้มค่าระหว่างราคาและพลังทำลาย DF-21 คืออาวุธที่เหนือชั้นเพราะสามารถสร้างผลลัพธ์มหาศาลในต้นทุนที่ต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับอาวุธขนาดใหญ่ของคู่แข่ง สุดท้ายนี้แม้เทคโนโลยีอย่าง DF-21 จะน่าทึ่งเพียงใดแต่มันก็สะท้อนให้เห็นความเปราะบางของสมดุลโลกด้วย ยิ่งอาวุธทรงพลังมากเท่าไรความจำเป็นในการรักษาสันติภาพก็ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นเท่านั้น แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับขีปนาวุธ DF-21 นักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ของจีนมันคืออนาคตของสงครามทางทะเลจริง หรือแค่เครื่องมือทางจิตวิทยา ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรมันได้เปลี่ยนความหมายของคำว่าอำนาจทางทะเล ไปตลอดกาลแล้ว ขอบคุณที่รับชม Thailand Auto Review หากคุณชอบวิดีโอแนววิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีและเครื่องจักรอันทรงพลังจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ